ครับ ขอบคุณที่สุดนะครับพี่น้องชาวคุ้มวัด สว่างอารมณ์โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด และก็ตามเข้ามา เป็นขบวนที่สอง สืบสานตำนานเทียนพรรษานะครับพี่น้องชาววัดคุ้มวนาราม โอ้โหนี่ก็สวยงามนะครับ
ครับ
เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ นะครับสถาบันหลักของชาติ คือสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับหน่วยงานสนับสนุนหลักก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการพลานชัยร้อยเอ็ดและก็โรงเรียนขัตติยวงศาครับ วันนี้นะครับได้มาสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดนะครับร่วมกับพี่น้องวัดคุ้มวนารามนะครับ ครับด้วยความสวยสดงดงามนะครับมี ริ้วขบวนนะครับที่ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับ
ก็ต้องขอบคุณ คณะผู้บริหารคณาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการพลานชัยร้อยเอ็ดและโรงเรียนขัตติยวงศา นะครับซึ่งทั้งสองสถาบัน การศึกษานี่คือถือเป็นความหวังทางด้านการพัฒนา เยาวชนของชาติของเรานะครับให้มีอนาคตเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะครับต้องขอบคุณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการพลานชัยร้อยเอ็ดและโรงเรียนขัตติยวงศาเป็นอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่น้องชาววัดคุ้มวนาราม เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับโอ้ ท่านผู้อำนวยการสุดยอดครับ
การเว้นชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสหรือบริสุทธิ์นั้น เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเข้าพรรษาหรือไม่เข้าพรรษาก็ตามนะครับพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติโดยเคร่งครัด เพื่อความสุขสบายนะครับเพื่อความเป็นมงคล ของชีวิต ทำมาหากินประกอบอาชีพที่ มีความ อิสระนะครับ มีศีลมีธรรมเมื่อใดนะครับ ผู้นั้นก็จะรุ่งเรืองนะครับตามด้วยคุ้มวัดที่สามครับ
ครับพี่น้องชาวคุ้มวัดสระแก้วนะครับติดตาม มากระชั้นชิดนะครับ โอ้ เยาวชนที่ร่วมในขบวนนี้ถือว่าเป็นกำลังหลักของชาติในอนาคต
ครับ
เป็นกำลังที่สำคัญของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
ครับก็เป็น
พี่น้องชาวคุ้มวัดสระแก้วนะครับ
ครับ
สนับสนุน วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดและโรงเรียนอนุบาลศรีสิทธิ์ นะครับเป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนขบวนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา ม มาซอยกันสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับมาปีนี้เราไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเราอิ่มบุญนะครับ แสงของธรรมะนะครับ จะเป็นพลังนะครับปกป้องให้พวกเราไม่ร้อน ให้พวกเราเย็นฉ่ำดุจสายน้ำในบึงพระลานชัยนะครับ
ครับ สายฝนปรอยปรอย เทวดาเพิ่นเป็นใจนะครับบ่ตกแห้ง สำน้ำพุทธมนต์กัน นะครับ ขอบคุณ พี่น้องคุ้มวัดสระแก้ว นะครับ ซึ่งวัดสระแก้วนั้นก็เป็นสถาน ปฏิบัติธรรมของบรรดาพุทธศาสนิกชนเป็นวัดเก่าแก่ อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับวัดสระแก้วนะครับก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็น ศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนที่จะทำบุญอีกวัดหนึ่งนะครับ
เป็น เป็นวัด ที่มีชื่อเป็นมงคลนาม
ครับ
สระแก้ว
โอ้สระแก้ว
ใครที่ไปกราบไหว้บูชาทำบุญเนี่ยจะบริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทอง
โอ้ครับนั่นก็เป็นที่มาของชื่อนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องชาว สระแก้วพี่น้องสาธุชน
ตามเข้ามา ริ้วขบวนที่สี่นะครับเป็น พี่น้องนะครับจากวัดท่านครนะครับ สำหรับวัดท่านครนะครับก็มีหน่วยงานหลักที่ให้การสนับสนุนก็คือ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดโรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดและกองพันทหารราบที่สิบหกพันหนึ่งค่ายประเสริฐสงครามครับ
โอ้ต้อง ขอขอบพระคุณ สามองค์กรนะครับที่เป็นเจ้าภาพขบวนนะครับวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดโรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดกองพันทหารราบที่สิบหกพันหนึ่งค่ายประเสริฐสงครามนะครับขอบคุณ เป็นอย่างสูงครับ ครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับพี่น้องชาวคุ้มวัดทานครนะครับ โอ้ยเนาะวันค่ำเลย ฝนตกกับว่าได้วัน ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา ตั้งใจที่มาซอยสืบสานงานประเพณี สวยงามตระการตาครับพี่น้องชาวคุ้มวัดทานคร ท่านอำนวยอายุวัฒน์ นะครับ เป็นมัคคัทนายก
ครับและนี่ก็เป็นความสวยงามนะครับของพี่น้อง คุ้มวัดท่านครนะครับที่ได้ นำขบวน สืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดมาให้พี่น้อง ได้ชมกันในวันนี้นะครับ
การจัดต้นเทียนเข้าขบวนแห่ได้สวยงามมากเลย ครับอันนี้เป็นต้นเทียนพรรษา
ครับต้นเทียนพรรษาที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ
เป็นเสลียงต้นเทียนที่ประดับตกแต่งได้สวยงาม รูปแบบขบวนก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการกำหนดนะครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับแต่ละขบวน ได้อิง เอาพระพุทธประวัตินะครับ แสดงในขบวนด้วย
ครับในขบวนก็จะเล่าเรื่องในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาว่า พุทธศาสนิกชนร่วมใจปฏิบัติธรรม เข้าวัด ทำบุญ นะครับ
ที่ผ่านไปเมื่อก่อนหน้า ก็มีการปฏิญาณตนประกอบคุณงามความดี
ครับ
ถือว่าเป็นปฏิบัตินะครับบูชา
อ๋อครับ เข้าวัดทำบุญแล้วก็เวียนเทียนนะครับ ฟังเทศน์นะครับเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนฟังเทศน์เป็นช่วงที่พุทธศาสนิกชนนะครับควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ เป็นช่วงที่
ก็บุญตามหลักคำสอนในพุทธศาสนาในบุญจะสำเร็จได้สองสามอย่าง
ครับ ครับ
เป็นบุญกิริยาวัตถุสามนะครับทานศีลภาวนา
ครับ
บุญเกิดขึ้นในสามทาง การเข้าวัดฟังธรรมถือเป็นบุญ นะครับ โอ้ นอกจากไปทาน ฟังเทศน์ศึกษาพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แต่ก็ได้รักษาศีล เจริญภาวนา นี่คือหน้าที่พุทธมามกะ ในพระพุทธศาสนานะครับเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่ของพี่น้องเยาวชนลูกหลานเยาวชน ที่จะสืบต่อสืบสาน โอ้ตาหักตาหัก เนี่ยเยาวชนจะเป็นกำลังที่สำคัญของชาติกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในอนาคตนะครับ ภาพมื้อนี้บทบาทมื้อนี้ ได้ร่วมขบวนในมื้อนี้ที่ประทับใจประทับไปในความทรงจำของลูกหลานเรา
ครับก็มาหอดขบวน ย่อแขน ฟอนแอนพนะ
อันนี้ห้าเคลื่อนไปทางด้านหน้าท่านประธาน
ย่อแขนแอนฟอนนะครับ
ยือหยัวใส่เหนือเสียงต่างเทียนพอสลองคุณดุลคำนำแสนสร้างดอกพระพรยิ่งใหญ่มาถวายเพื่อไทยองค์เจ้าเอ๋ย พันปีให้มีสุขสำราญทรงเบิกบานเปรมปรีบารมียืนยัง
โรงเรียน
ทั้ง
พระกุมารร้อยเอ็ด
ฟ้าเท วาน้อยใจมาถวายพระพรชัย
ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
พันปีของเจ้าของเขาที่แม่เจ้ริญ
โอ ยงามงาม
เปิดเปิดดาวหาพิงมงคลขอให้ดลบันดาลพระพรของเขา
สุดยอดปรบมือให้ลูกๆแน่ครับ โอ้ยสวยสวยบัดครับเลย
พระพันปีบารมีประเสริฐพระบุญญาล้ำเลิศเจิดจ้าทั่วธานี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพนี้บารมีสืบไว้ให้ดีเมืองไทยสุขีก็เพราะมีพระองค์ โฮมดวงใจพี่น้องทุกทุกบ้าน กลางอีสานเหนือใต้มาสรรเสริญ พระพันปีขอพระองค์ทรงพระเจริญลูกขอเชิญเหล่าเทวามาส่งพร ฟังลำลอง ลำลองทำนองขอนแก่
ขบวนลำฟ้อนเพื่อพระเกียรติด้วย
น ฟังลำลอง
นะครับ
ทำนองขอนแก่น
ลำฟ้อนเพื่อ
มือกะเอ็นบอ
ถวายเทียนพรรษาด้วย
แอนฟอนพระพร
จบในขบวนเดียวขอบพระคุณมากสวยงามจริงๆครับ
ยืน ไป ถวยไทยราชอาศีรวาทวันทา
นี่คือกำลังที่สำคัญ
ขอพระพรพรรษา
ของชาติ เป็นกำลังที่สำคัญของพระพุทธศาสนา
ทรงพระเจริญเด้อ
การได้ร่วมขบวนในวันนี้ถือว่าเป็น ความประทับใจ ให้กับลูกหลาน ชาวคุ้มวัดท่านคร อย่างสุดซึ้งทีเดียวนะครับ สวยงามมากครับ โอ้ ขบวนเทิดพระเกียรตินะครับ สุดยอดครับสุดยอดมากสวยที่พี่น้องชาวคุ้มวัดท่านครนะครับ
ครับนี่ก็เป็น พี่น้องคุ้มท่านครนะครับโดยวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดโรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดกองพันทหารราบที่สิบหกพันหนึ่งค่ายประเสริฐสงคราม
เอาบุญน้ำกัน สืบสานตำนานเทียนพรรษาน้ำกัน จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาถือว่าเป็นต้นแบบเป็นต้นกำเนิดของงาน ประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นต้นกำเนิดของการแกะสลักเทียนพรรษา นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้รูปแบบได้ต้นแบบ จากจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าไปนะครับ โอ้สวยงามมากครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ขอบคุณทุกท่านผู้ร่วมในขบวนแสดง นะครับ ได้ร่วมแสดงพลังศรัทธาแรงกล้า แสดงพลังในร่วมในการร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญอีกประเพณีหนึ่งตามฮีตคอง ของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเรานะครับ
เก็บโทรศัพท์เก็บแยกได้ไหม โทรศัพท์ผมเก็บฟุตขบวนนิดนึง